เดี๋ยวก็มีกระบวนแห่นะครับบุญบั้งไฟ แห่บั้งไฟกันของที่ต่างๆ นะครับเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา จะพาพวกเราเข้าไปดูนะครับ การ บั้งไฟกันนะครับว่าขบวนแต่ละขบวนนี่ นี่ดู สวยงามขนาดไหนนะครับจากการการการต่างๆครับเดี๋ยวมาดูกัน
สองพฤษภาคมชมและเชียร์การจุดแข่งขันบั้งไฟ
ดูนะครับเขาปิดถนนแล้วนะครับเขาปิดถนน อ่าแล้วก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ เดินดูขบวน เรื่อยๆ ครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินเรื่อยๆนะครับ นี่ ประดับประดาอย่างสวยงามนะครับอย่างสวยงาม อ่านี่อยู่ที่สำนักงานคุมความประพฤติของจังหวัดยโสธรนะครับ อ่านี่ ตัวบั้งไฟ นะครับ ดูนะครับ ต่อนะครับ พาเดินต่อ นะพาเดินต่อ นี่ก็คือขบวน แห่นะอันนี้ของวัดศรีธรรมารามนะครับของวัดศรีธรรมารามดู ก็ คล้ายๆกันแหละเป็นลักษณะ เทพต่างๆนะครับลายไทย นะโชว์ลายไทยกัน นะ ก็ดูแล้วก็ ลุงบอดูไม่ออกนะครับ เพ <laughs> ราะดูเหมือนกันหมด นะ ว่า ใครสวยก็ใครนี่สวยหมดเลยนะครับ อ่านี่ของอำเภอ นะอำเภอมหาชนะชัยนะครับเป็น บังไฟ นะไม่รู้เขาจะจุดจุดจุดหรือเปล่านะหลวงพ่อก็ไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ก็คือนี่คือแห่ขบวนที่เขาจะแห่กันนะครับ ขบวนที่เขาจะแห่กัน นะ หลวงพ่อก็ ถ่ายทั้งวิดีโอถ่ายทั้ง ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ พวกเราได้ดูกัน อาจจะย้อนแสงไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ นี่ ดูดูแล้วก็ มันเหมือนกันหมดนะครับ มันเหมือนกันหมด นะ นี่ตัว สัญลักษณ์ของบั้งไฟก็อยู่ข้างบนครับข้างบน ย้อนแสงนะ แสง ก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆรถจอดไกลมากนะครับ รถจอดไกลมากนี่น่าจะเป็นรถแห่ นะครับ อ่าไม่ใช่น่าจะ นี่ก็คือรถแห่นะครับ อ่า รถรถแห่ภูผาวะ นะครับ ซึ่งปกติรถแห่เขาก็ใช้ในการ แห่พุ่มแห่ ดอกไม้เงินดอกไม้ทอง แห่รื่นเริงนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มาตรงนี้ นะครับ ก็เป็น ส่วนมากจะทำเป็นเขาเรียกอะไรนะไอ้ปราสาท ต่างๆเรียกว่าปราสาทผึ้งหรืออะไร อ่า โน่น มีการลากมานะครับมีการลากมา ครับ เทพพนม ปราสาทต่างๆนะวิมานนะวิมานต่างๆนะ ซึ่ง เขาเตรียมแห่นะครับเตรียมแห่ เดี๋ยว Lung-Pho-Or ก็จะพาพวกเราเดินไปดูกันหน่อย นี่ก็คือรถนะครับรถ ขบวน แห่บั้งไฟ นะครับของวัดต่างๆเนี่ยวัดอะไร เนรมิตวรา วนารามนะครับ ป้าพออยู่ปินก็จะเดินดูดูนะครับ เดี๋ยว Lung-Pho-Or ถ้าเป็นไปได้ก็ถ่ายจะถ่ายภาพให้พวกเราได้ดูกัน ฝั่งซ้ายมือ Lung-Pho-Or เป็นขบวน ที่บั้งไฟใหญ่ๆนะครับขบวนใหญ่ๆสวยงาม สลักเฉลาสวยงาม อีกฝั่งขวามือก็เป็น ตัวบั้งไฟเล็กๆนะครับครับ สังเกตดูนะครับจะมีหางมีอะไรมีรูปพญานาค ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับดู ดูนะครับ ความสวยงาม อันนี้คุ้มวัดโนนพระเจ้า ครับ ก็ถนนสายนี้ทั้งสายเลยนะครับ ทั้งสายเลย ให้ปายุปินถ่ายภาพให้นะครับ ให้ปายุปินถ่ายภาพให้ อ่า อ่านี่กำลังเดินอยู่ ครับกำลังเดินอยู่ นะครับ ลาก เดินต่อไปนะครับนี่ของวัดมหาธาตุนะคุ้มตลาดเก่า ครับ อ่า เวทีต่างๆที่เขาติดตั้งกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ Lung-Pho-Or มานะครับเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง นะ นี่ นี่ก็ รถแห่นะครับขบวนแห่ต่างๆเตรียมพร้อม นะ จากคุ้มต่างๆนะครับ อันนี้ของบริษัทอะไรไม่รู้ เป็นขบวนที่ยาวเหยียดถนนทั้งสายเลยนะครับถนนสายหลักเข้าตัวเมืองยโสธร นะครับ ตอนนี้ Lung-Pho ก็พาพวกเรามาเดินถนนที่เขาจัด แห่ ขบวน บั้งไฟนะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดยโสธร นะครับ ซึ่งถนนสายนี้เป็นถนนสาย Lung-Pho ว่าเป็นถนนสายที่ดีที่สุดนะที่เข้าตัวเมือง นะครับ ข้างๆก็มีการขาย ของกินของเที่ยวลึกนะครับของถนนสายนี้ รถนี่ก็ห้ามเข้ามาเลยนะถ้าเป็นรถที่ไม่เกี่ยวข้อง Lung-Pho ก็เลยจอดเดินสักเลย นะครับ นี่ดูทัศนียภาพ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้ Lung-Pho เดินมาพ้นกับที่รถจอดรอแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่ได้เลิกได้เวลา นะครับ นี่เห็นไหมอยู่ไกลลิบๆไปเลย เห็นนะครับถ่ายรูปให้ป้าปออยู่เป็นหน่อย นะครับ
กันนะ
มันผมไม่เป็นเลย เออแต่ว่าน่าสนใจอยู่
อันนี้อันอันเนี้ยโหวตที่
อ่ารู้จักอยู่แต่ว่ามันเอาไปผมไม่เป็น
<laughs> นักดนตรีเราไม่เป็น
ถ้าเป็นพิณนะอ้ออ้อเคยซื้อไปเล่นอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ถนัดเรื่องพิณ ถ้าเป็นพวกกีตาร์กีตาร์ได้
แม่งจะไปนั่งตรงนั้นน่ะมันจะไม่ทันไปขึ้นหาคนก็นั่งเต็มไปหมดแล้วมั้งป่านนี้
อ่ะ นี่ก็คือ ถนนที่เขาปิด นะครับ
เนี่ยจะถ่ายรูปร้านนี้สิ สวยอ่ะ
นี่ มีขายเอกลักษณ์ของเครื่องดนตรีของคนอีสานนะครับ นี่เห็นไหมเครื่องดนตรีของคนอีสาน ซึ่ง เออเอาดิ เอานู่นไง อ่าพอยุพินถ่ายภาพนะครับ ก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยแล้วครับ มันเป็นเอกลักษณ์นะครับเครื่องดนตรีที่เป็น ดนตรีเอกลักษณ์ของคนอีสานนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะซึ่ง หลวงพ่อก็พยายามเดินนะนะ จนกำลังขาจะพาไป บางครั้งถ้ามีเสียงเพลงมันมาติดลิขสิทธิ์ของ YouTube หลวงพ่อก็อาจจะต้องตัด นะครับตัดเสียง
พิธีเปิดในช่วงเวลาเก้านาฬิกา นะครับซึ่งในวันนี้ครับท่านจะได้ชม ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากกว่า ยี่สิบ ขบวนไม่ว่าจะเป็นขบวนมเหสักหลักเมืองขบวนศูนย์วัฒนธรรมขบวนกรมยโสธรขบวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรขบวนน้ำปลาร้าตาแม่เผาขบวนนานาชาติขบวนบั้งไฟ นะครับ อ่าเป็น
พลายยโสธร
บั้งไฟ ไฟยโสธร
ชาวไทยอพยพมาจากเทือกเขาอัลไต ที่มีรากเดียวกัน
ผู้คนมาชมนะครับ
กับชาวไตในแคว้น
รอมาชมขบวนการแห่แห่
สิบสองปันนา
บั้งไฟ นะครับ
ดังนั้นประเพณีความเชื่อต่างๆเกิดจากรากเหง้าเดียวกัน
ของประเพณีบั้งไฟของยโสธร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การจุดบั้งไฟเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสาดน้ำหรือ
นะครับ ซึ่งมี บริษัทห้างร้าน เป็นสปอนเซอร์มาออกงานเยอะแยะไปหมดนะครับ
โคสุเจีย ของคนอีสานไตลื้อจากจังหวัดหรือแคว้นปกครองตนเองกลุ่มชาติพันธุ์ไตสิบสองปันนา หรือซีซัวป่านา ป่าหน้านะคะมณฑลยูนาน
พิธี
ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
เปิด ใกล้ขึ้นมาแล้วนะครับ
ใน เทศกาลสาดน้ำของชาวไทยลื้อจะเกิดในช่วงเวลาเดียวกันกับเทศกาลสงกรานต์นับว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่สาดน้ำเพื่อขับไล่สิ่งสกปรกสิ่งชั่วร้ายและความโศกเศร้า และรับเอาแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่ปีใหม่ที่เข้ามา และนี่ก็คือ
คณะกรรมการสนับสนุนสันนิบาตเทศบาลของจังหวัดยโสธรก็ดีพี่น้องนักท่องเที่ยวก็ดีนะครับขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ กราบเรียนท่านชลิน ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ทำพิธีเปิดโปรยดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอ.ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ